พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 234 ปี ล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ณ วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 234 ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 คณะสงฆ์วัดยานนาวา พร้อมด้วยหน่วยงาน องค์กร ภาครัฐ เอกชน และประชาชน เขตสาทร ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โดยมีนางละออต้นเสง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสาทรเป็นประธานในพิธี นำข้าราชการผู้แทนหน่วยงานองค์กรต่างๆ เข้าถวายราชสักการะ อาทิวัดยานนาวา สถานีตำรวจนครบาลยานนาวา สภาวัฒนธรรมเขตสาทร กองพันทหารสื่อสารที่ 1 รักษาพระองค์ ศาลอาญากรุงเทพใต้ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ และโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย จากนั้นร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์ นางละออต้นเสง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสาทรเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีพระราชพรหมภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา นำพระเถระวัดยานนาวาประกอบพิธี การนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา กล่าวอนุโมทนาบุญ พร้อมให้โอวาท โดยเน้นย้ำให้ตั้งมั่นอยู่บนความกตัญญูรู้คุณ อันเป็นเสมือนเครื่องหมายของคนดี
ในนามคณะสงฆ์ วัดยานนาวา พระอารามหลวง อาตมาภาพขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกท่านที่มีน้ำใจเป็นกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพวกเราได้แสดงออก ซึ่งความกตัญญูกตเวที ถวายเป็นราชสักการะ อุทิศถวายแด่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่พระองค์ท่านทรง มีน้ำพระทัย ประเสริฐเลิศล้น ได้พัฒนาวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่าน นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา นั้นก็หมายความว่า ความกตัญญูกตเวที รู้คุณของท่านแล้วทำตอบแทนเนี่ยนะ เป็นเครื่องหมายของคนดี